นี่กัน ต้องถือกล้องนิดนึง อ่ะเดี๋ยว ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือชุด Service Unit นะครับ อันนี้ลมเนี่ย เส้นเนี้ย ผมเอามาจากถังลมนะครับ ดูเกจตรงนี้นะ ตอนนี้เกจมันยังไม่ขึ้น การปรับแรงดันตัวนี้ อ่า ดูตัวนี้ ลมเข้ามานี่แล้วมันจะต้องผ่านตัวกรอง ผ่านตัวผสมน้ำมัน แต่ตัวผสมน้ำมันเนี่ย เราไม่ใช้ เพราะว่าอุปกรณ์ พวกนี้มันเป็นรุ่นใหม่ มันไม่ต้องผสมน้ำมัน ปิดเสียงไปแล้วได้ปะ
ได้ เอาใหม่ค่ะ
โอเค อ่ะดูนี่ก่อนนะครับ ดูนี่ก่อน เข้ามาตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดลมนะครับ ตัวเปิดปิดลมที่จะจ่าย มาที่ระบบ ผมจะปรับแรงดันก็คือต้องดึงตัวนี้ขึ้นดูนะ ดึงตัวนี้ขึ้น ตัวนี้เรียกว่าตัว regulate regulate คือตัวปรับแรงดัน การจะทำให้แรงดันมันสูงขึ้น คุณต้องหมุนหมุนเข้าอะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา คุณเห็นไหม หมุนตามเข็มนาฬิกาแรง เกจวัดแรงดันมันจะสูงขึ้น ตัวนี้ใช้ โดยปกติก็คืออยู่ประมาณ สี่ถึงหก บาร์นะครับ เดี๋ยวนะ ผมมองไม่เห็นตัวเลข อ่า ผมปรับที่ สี่ บาร์ก็พอ ตัวนี้ปรับแค่สี่บาร์ โอเคนะทีนี้ลมมันก็จะมาจ่ายตัวนี้ นี่ ตัวนี้คือตัวตัวแยกแยกลมไม่ได้มีอะไรก็คือลมจากตัวที่ผมปรับเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ นี่คือเป็นตัวจุดที่มันแยกลมเฉยๆนะครับตัวนี้นะ อ่ามันทำงานยังไง มันเป็นวาล์วกันกลับ ดูนะครับดูนี่นะ ลมจะออก ก็ต่อเมื่อผมเสียบเข้าไป นะครับการใส่หรือถอดสายลมนะครับดูนะ เสียบเข้าไปให้สุด การจะเอาออก กดกดตัวดำๆเนี่ยให้ยุบลง นะครับนี่คือถอดเข้าถอดออกนะ อ่ะ ทีนี้มาดู มาดูวงจรนี้ วงจร ที่เราเคยเขียนกันไปแล้วล่ะวงจร ที่เกิดสัญญาณซ้อนขึ้นก็คือ A บวก B บวก B ลบ A ลบนะครับ เรารู้ว่ามันเกิดสัญญาณซ้อนขึ้นที่ B บวกกับ A ลบเพราะนั้นไอ้สองตัวนี้คุณเห็นไหมครับ มันจะต้องใช้วาล์วลูกกิ้ง ลูกกิ้งทางเดียว นะครับวาล์วลูกกิ้งทางเดียวก็คือตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ หนึ่งตัว เราจะใส่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ การใส่ตรงนี้ มันก็คือ เราก็ต้องวางกระบอกสูบแล้วก็จัดการเลื่อนดู ตัวนี้คือ สองจุดสอง นะครับมันทำงานตอนขาออกเพราะนั้นดูนะครับ ลูกกิ้งทางเดียวตัวนี้ ทำงานตอนขาออกต้องชนแล้วก็ให้ ให้ผ่านแบบนี้ เหมือนในซอฟต์แวร์ที่เราใส่ไว้ เก้าสิบห้า ก็ให้ชนแล้วผ่านแบบนี้นะครับ ต้องต้องตั้งแบบนี้นะ แล้วก็ให้ชนในทิศทางนี้ด้วยเพราะมันอยู่สุดช่วงชักนะครับ ชนแล้วผ่านอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณติดตั้งไม่ดีคุณติดตั้งแบบนี้ ชนแล้วคาแบบนี้ อย่างนี้ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้วาล์วตัวนี้มันมีข้อกำหนดอยู่นะครับ ก็คือต้องติดตั้งให้ดี อ่าอย่างนี้โอเคนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดสี่ ไม่เป็นไรตัวนี้ หนึ่งจุดสี่ ใช้ธรรมดาทีนี้มาดูตัวนี้กระบอกสูบตัวที่สอง เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้คือวาล์วหมายเลข หนึ่งจุดสาม คือวาล์วตรงนี้ซึ่งต้องเป็นลูกกลิ้งทางเดียว หนึ่งจุดสาม ติดตั้งตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงหัวกระบอกสูบตัวที่สองเลย เพราะนั้น มันจะทำงานตอนลูกสูบเข้า ตอนลูกสูบออกมันจะเตะกระเดื่องฟรีแบบนี้เห็นไหมมันจะไม่ทำงานนะ ไอ้ตัวนี้ก็ปกติของมันตัวนี้คือวาล์วลูกกลิ้งธรรมดาแต่ตัวนี้จะทำงานก็คือตอนลูกสูบเข้าแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วการติดตั้งพวกนี้ต้องชนแล้วแล้วผ่านห้าม ห้ามชนแล้วคาแบบนี้ไม่ได้ วงจรจะไม่ทำงานต้องชนแล้วผ่านเพราะฉะนั้น จะต้องติดตั้งแบบนี้ นะครับเราต้องเซตก่อน แบบนี้โอเคไหม เหมือนในซอฟต์แวร์ตัวนี้เราไม่ได้ใส่ศูนย์ใช่ไหมเราใส่ตำแหน่งห้าก็คือแบบนี้แหละ นะครับก็คือแบบนี้แหละ อ่ะทีนี้เดี๋ยวกูต่อให้ดูเดี๋ยวกูต่อให้ดูนะครับ โดยปกติเนี่ยเขาก็จะต่อไอ้นี้ก่อน เขาเรียกว่าต่อวงจรกำลังก่อนวงจร power นะครับ นี่ต่อชุดกระบอกสูบนี้ก่อน ต่อชุดนี้ก่อนไอ้ชุดนี้ครูต่อไปแล้วนะครับตัวแรกต่อชุดนี้ก่อน บางคนสงสัยว่าอาจารย์ทำไมไม่ต่อลมก่อน ถ้าต่อลมตัวนี้ก่อน ถ้าต่อลมตัวนี้ก่อนนะครับ ลมจะออกสองตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราปิดลมก็ไม่ใช่ปัญหา อ่าดูนะเป็นการเทสไปด้วยว่าเราเราต่อดีหรือเปล่าถ้าเกิดคุณเสียบไปไม่สุดลมมันไม่ออก อ่าโอเค ตัวนี้ตอนนี้ก็คือ วงจรเขาเรียกวงจร power หรือวงจรกำลัง เนี่ยนะครับ ชุดหนึ่ง ชุดนี้วงจร กำลังเสร็จแล้ววงจรกำลังก็คือส่วนนี้ครับ วงจรกำลังก็คือส่วนนี้ นี่ นี่ส่วนนี้วงจรกำลังนะ ในส่วนข้างล่างเป็นวงจรควบคุม วงจรควบคุมก็ไล่ตั้งแต่ตัวนี้นะครับก็ไล่ตั้งแต่ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูเลย วาล์ว ลมมาเข้าที่วาล์วสามทับสองแบบ ใช้มือกด ต่ออนุกรมกับลูกกิ้ง ลูกกิ้งธรรมดาหมายเลข หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ไปเข้าเป็นสัญญาณ Z ของ ของวาล์วห้าทับสองหรือสัญญาณ หมายเลขหนึ่งสองนะครับตรงนี้สัญญาณ Z หรือหนึ่งสองนะครับด้านซ้ายมือ ก็คือตัวนี้อ่าเดี๋ยวทำให้ดู นี่ครับลมลมมาเข้าที่วาล์วสามทับสองแบบมือกด แล้วต้องไปต่ออนุกรมกับ ออกจากตัวนี้นะครับ กดเทสไปด้วยเลยถ้ากดแล้วลมมันต้องออก ไปต่อกับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ ตัวไหน หนึ่งจุดสี่ มันอยู่ตรงหัวหัวกระบอกสูบตัวแรกก็คือตัวนี้ นะครับอ่าครูก็ต้องมาต่อตรงนี้ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันมีสอง สองรูเราจะเข้ารูไหนก็ต้องดูด้วย มันมี P กับ A เราต้องเข้า P นะครับ ออกมาเนี่ยเราต้องเข้า P แล้วก็ลองเทสดูซิลมออกไหมเพราะว่าตัวนี้มันกดอยู่ใช่ไหมครับ มันถูกกดอยู่มันต้องลมออก อ่า ลมออกตัวนี้นะครับถ้าลมไม่ออกก็อาจจะเป็นที่วาล์วตัวใดตัวหนึ่งเสียก็เป็นไปได้ เสร็จแล้วออกจาก หนึ่งจุดสี่ นะครับตัวนี้ ออกจาก หนึ่งจุดสี่ มันจะไปไหน ออกจาก หนึ่งจุดสี่ มันก็ไปเข้าที่วาล์ว ห้าทับสอง ด้านซ้ายมือนะครับก็คือสัญญาณ หนึ่งสอง ถ้าเป็นตัวเลขก็คือตัวนี้ หนึ่งสอง ไปเข้าด้านนี้ <coughs> นะครับ ก็ต่อเข้าไป ทีนี้ถ้าผมกดตัวนี้นะครับถ้าผมกดวาล์ว หนึ่งจุดสี่ กดวาล์ว หนึ่งจุดสอง ลมมันจะไปที่ หนึ่งจุดสี่ แล้วมันถูกกดอยู่ ลมมันจะมาเข้าตัวนี้ ซึ่งตอนนี้ ลมอ่ะมันมาเส้นนี้อยู่ นี่นะครับลมมันมาเส้นนี้อยู่ ถ้าผมกดวาล์วลมมันจะเปลี่ยนมาเส้นนี้ ลมมันจะเปลี่ยนมาเส้นนี้ นะครับ เดี๋ยวลองดูนะเพราะนั้นถ้าผมกดวาล์วลูกสูบจะต้องออกเป็นการเทสไปด้วยนะครับ อ่าออกแบบนี้ เห็นไหม ต่อไปก็มาต่ออีกชุดหนึ่งนะครับมาต่อกับวาล์ว หนึ่งจุดสาม ซึ่ง หนึ่งจุดสาม มันอยู่ตรงไหน หนึ่งจุดสาม มันวางอยู่ตรงกระบอกสูบ หัวกระบอกสูบตัวที่สองนี่วางอยู่ตรงนี้นี่คือ หนึ่งจุดสาม เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องเอาสายลม ต่อไปเข้าที่ หนึ่งจุดสาม ตอนนี้มันมีลมอยู่นะ อ่า ลมมาเข้านี้ละ ลองเทสดูนะครับลองเทสดูว่า ลมมันมาไหมก็ลองกดดูครับ อ่าลมออกใช่ไหมครับ จาก หนึ่งจุดสาม ไปไหน หนึ่งจุดสาม จะต้องมาเข้าที่วาล์ว ห้าทับสอง ของกระบอกสูบตัวแรกเข้าด้านขวามือ ก็คือเป็นสัญญาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ อ่าเป็นสัญญาณ หนึ่งสี่ เป็นสัญญาณ Y ก็ ตัวนี้นะครับ ต่อเข้ามาตรงนี้ ลองเทสลองกดดูครับลมมันจะต้องดันให้ลูกสูบตัวนี้เคลื่อนที่เข้า นะครับตามนี้ กระบอกสูบชุดแรกเสร็จไปแล้ว มาดูกระบอกสูบชุดที่สอง ลมจะต้องไปเข้าที่วาล์ว สองจุดสอง สองจุดสอง อยู่ตรงไหนคุณก็มาดูตามรูป สองจุดสอง มันอยู่ตรง ปลายของกระบอกสูบตัวแรก ตรงนี้ ซึ่งก็คือ ตัวนี้ นะครับ ก็เอาลมมา เดี๋ยวผมปิดนี้ก่อน ก็เอาลมมานะครับ ลมไปเข้าที่ สองจุดสอง ซึ่งมันก็มี P กับ A เราก็ต้องเข้า P ออก A ไปไหนนะครับ ออก A นี่ P ตรงนี้ออก A ออก A ก็ไปเข้าที่วาล์วห้าทับสองของกระบอกสูบตัวที่สอง ไปเข้าตรงนี้ ไปเข้าตรงนี้ นะครับ อีกชุดหนึ่ง ลมไปเข้าที่วาล์ว สองจุดสาม เห็นไหมครับ ลมต่อไปเข้าที่วาล์ว สองจุดสาม แล้วออกจาก สองจุดสาม ไปเข้าวาล์ว ห้าทับสอง ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้คือตัวนี้ สองจุดสาม อยู่ตรงไหน นี่เลยครับ อยู่ตรงหัวกระบอกสูบ นะครับ ปลายกระบอกสูบนี่ เพราะฉะนั้น ลมเข้าไปนะครับเช่นเดิมลมมาเข้า P เข้า P นะครับ ออก A ออก A ก็มาเข้าที่วาล์ว ห้าทับสอง ตัวนี้ นะครับ ชุดนี้ก็เป็นอัน จบกระบวนการของ การต่อ นะครับ เปิดลมทดสอบ นะครับ กด มันจะทำงาน A บวก B บวก B ลบ A ลบ อ่ามันเร็วไปนิดนึงครูปรับแรงดันลมลงหน่อยครูเอาเหลือแค่สองบาร์ อ่าจะทำงานตามนี้ ถ้าหยุดปล่อยมือปล่อยมือจากวาล์วตัวนี้นะครับมันก็จะเคลื่อนที่เข้าในสุดอยู่เสมอ นะครับ ทีนี้แนะนำอีกเรื่องหนึ่งเวลาต่อเวลาต่อนะครับ ถ้า ถ้า ก้านสูบเนี่ยมันเคลื่อนที่ออก อะไรอยู่แบบนี้นะครับ มันเคลื่อนที่ออกหรือมันอะไรอยู่แบบนี้ ปล่อยมันนะครับถ้าเราต่อถูกเดี๋ยวมันจะเคลื่อนที่กลับของมันเอง หลายครั้งที่ให้นักเรียนต่อแล้วก้านสูบมันเคลื่อนที่ออกอยู่นะครับก็คือ ตอนนี้เราไม่รู้หรอกไอ้วาล์วตัวเนี้ย มันเลื่อนอยู่ตำแหน่งไหนมันทำงานอยู่หรือมันอยู่ตำแหน่งปกติเราไม่รู้หรอกถ้ามันทำงานอยู่ลูกสูบมันก็จะออกแบบนี้แหละ แต่ถ้าเราต่อ ถ้าเราต่อวงจรถูกนะครับเดี๋ยวมันจะกลับของมันเอง เนี่ยครับถ้ามันถูกปุ๊บเดี๋ยวด้วยระบบมันจะ reset กลับเข้าจุด initial หรือจุดเริ่มต้นของมันเอง นะครับอันนี้คือ pneumatic pneumatic ลมก็เรียกว่า pneumatic ลมทั่วไปนะครับก็คือใช้วงจรกำลัง ในการขับกระบอกสูบเนี่ยเป็นลมใช้วงจร control หรือวงจรควบคุมเนี่ยผ่านวาล์วพวกนี้โดยลม ใช้ลมทั้งคู่นะครับเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเนี่ยอีกอันหนึ่งเดี๋ยวครูจะใช้ pneumatic ไฟฟ้า วงจร power วงจรกำลังเนี่ยยังเป็นลมอยู่นะครับส่วนวงจร control ก็จะเป็นไฟฟ้าเราจะใช้ไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ในการควบคุม สำหรับวงจรนี้โดยประมาณนะครับประมาณนี้